ยินดีที่ได้พบกันนะครับ ช่วงนี้ เป็นช่วง สุญญากาศ ของฟุตบอลนะครับ หลังจากลีกต่างๆในยุโรป ได้ พักเบรกนะครับเพื่อเตรียม ให้ นักเตะ ในสังกัด แต่ละคนได้มีโอกาส ไปเข้าแคมป์ นะครับ เพื่อจะไป เล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์ในสัปดาห์ หน้า โน้นนะครับวันที่ 20 นะครับ บางทีมก็ เราเห็นแล้วในภาพข่าวนะครับ บินไปถึงกาตาร์แล้วนะครับ <coughs> หลายทีมก็ยังไม่ได้ ไปก็อาจจะเข้าแคมป์แหละแต่ซ้อมอาจจะซ้อมอยู่ที่ประเทศของตัวเองหรือว่าที่ ใกล้เคียงแต่ว่า ช่วงนี้มันก็จะไม่มีการแข่งขันแหละนะครับสำหรับ ลีกต่างๆนะครับ แต่ ถึงกระนั้น ข่าวในแวดวงฟุตบอลวันนี้ต้องบอกว่า มาถูกจังหวะ ให้เราได้เสพข่าวกันจริงๆนะครับ ปรากฏการณ์ของคริสเตียโน่ โรนัลโด้นะครับ ที่มีประเด็น ออกมา บางคนก็บอกว่าวิพากษ์วิจารณ์บางคนถึงขั้นบอกว่าทิ้งบอม โยนระเบิด กลับไปยังสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้นสังกัดก่อนที่จะบิน ไปเข้าแคมป์ ฟุตบอลโลกกับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ โอ้เรื่องนี้น่าจะ เป็นหนังชีวิตยาวๆนะครับดราม่าก็มีแล้วก็ มัน ถือว่าเป็นเรื่องที่ เป็นปรากฏการณ์ แหมมันเกิดมาก่อนไหมเราก็ไม่แน่ใจนะ ก็คงจะมีบ้างแต่ว่า ด้วยชื่อชั้น ชื่อเสียง หรือ ความ เป็น สถาบัน อย่างสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กับ ความเป็นซุปเปอร์สตาร์ลูกหนัง แห่งยุคคนหนึ่งนะครับต้องบอกว่าคริสเตียโน โรนัลโดในช่วง5 ปี 10 ปีมาเนี่ย เขาก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละนะ ถึงแม้ก็จะเป็นที่ถกเถียงละ <laughs> ว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเอามาเรียง1 2 3นี่ ต้องมีชื่อคริสเตียโน โรนัลโดอยู่ในนั้นค่อนข้างจะอันนี้ค่อนข้างจะแน่ใจนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเอกฉันท์แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเลียโนเมสซี่และ นะครับ คือ เราก็ไม่อยาก คือไม่เราไม่ใช่เด็ก <laughs> เด็กผีไง <laughs> ก็ไม่ควรไปวิพากษ์วิจารณ์ <laughs> แต่ว่ามันเป็นปรากฏการณ์นะเราก็ สนใจแล้วก็ติดตามนะครับถึงแม้จะไม่ใช่ข่าวใน สโมสร ลิเวอร์พูลเองนะครับ แต่มันไม่ได้สิใช่ไหม <laughs> อย่างนี้มันก็เรียกว่าแย่งซีนกันเห็นๆเลยนะโอ้ยข่าวอื่นๆนี่มันตกกระป๋องไปเลยตอนนี้ต้อง เขาเรียกว่าสปอตไลท์ทุก ดวงฉายไปที่คริสเตียโน โรนัลโดแล้วก็มองดู สโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะ ดำเนินการอย่างไรนะครับหลังจากนี้นะครับเชื่อว่า หลังบอลโลกนี่ นะมันคงเอาวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะแต่ว่าเขาจะเคลียร์กันได้มาได้ขนาดไหนแต่ ดูทรงแล้ว น่าจะ ต้องแยกทางกันแหละนะครับเพราะล่ำๆดูเหมือนว่า คือไม่ happy ว่างั้นดีกว่านะทั้งตัวสโมสรเองกับพฤติกรรมของคริสเตียโน โรนัลโดแล้วก็ตัวโรนัลโดเองก็ ออกอาการแสดงอาการอยู่หลายรอบนะครับว่า ไม่พอใจสโมสรเช่นเดียวกัน ก็การออกมาวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้มัน เอาล่ะหลายคนหลายท่านก็จะบอกว่าสโมสรเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ นักเตะก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ <laughs> ด้วยความที่เป็นคริสเตียโน่ โรนัลโด้ไงมัน เขาบอกว่าเอาขึ้นตาชั่งวันนี้ มัน เป็นที่สงสัยเลยนะว่า <laughs> น้ำหนัก นักฟุตบอลในทีมแมนยูวันนี้กับผู้จัดการทีมรวมทั้งเจ้าของสโมสรทั้งหลายเนี่ย เมื่อชั่งกับโรนัลโด้คนเดียวเนี่ย <laughs> ใครมันน้ำหนัก <laughs> มากกว่ากันนะมันเฮ้ยถ้ามันมาทรงนี้มัน น่ากลัวเลยนะ <laughs> แสดงว่าโรนัลโด้เองเขาก็มั่นใจในอะไรบางอย่าง รวมทั้ง คงคิดแล้วล่ะมันไม่ใช่เด็กแล้วนี่ก็ไม่ใช่เด็กนะประสบการณ์เราก็เป็นเด็กเก่าแมนยูมาหลายปีใช่ไหมครับ ประสบความสำเร็จ กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเนี่ยโอ้นะ ไม่ต้องไปสาธยายหรอกต้องเชื่ออย่างนั้นแมนยูในยุคที่มีโรนัลโดมีเวลูนี่มีซันเซอร์อเล็กนี่ต้องบอกว่า <laughs> เราก็อยู่ใต้ตีนเขาแหละเด็กหงนะก็ต้องยอมรับแหละนะก็ต้องยอมรับไม่มีอะไรต้องไปโต้แย้งนะครับไม่เป็นไรนะติดตามนะครับ มันก็เป็นปรากฏการณ์อย่างนี้นักฟุตบอลก็มีชีวิตจิตใจสโมสรเขาก็ มีแฟนคลับมีทีมงานนะครับก็คงต้องมาอธิบายข้อความนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นข่าวแล้ว มันก็ต้องหาทาง อธิบายให้ผู้ที่ละแฟนคลับใช่ไหมคนที่ติดตามก็สนใจก็ต้องไม่งั้นก็เสียหายนะครับเพราะว่าแต่อะไรที่ไม่เข้าท่าอะไรที่ไม่ดีอะไรที่ดูแล้วเป็นปัญหาก็ต้อง เอามาชี้แจงเพื่อ จะได้ หนึ่ง warning นะครับเตือน ว่าเรื่องอย่างเงี้ยถ้ามันไม่เหมาะไม่ควรก็ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะครับไม่ใช่ว่าใครจะถูกแล้วเอารัดเอาเปรียบด้วยแต่ว่าการที่จะมา ให้สัมภาษณ์เสียดสีถากถางหรือว่าโยนระเบิดใส่บ้านตัวเอง <laughs> บางทีมันก็ ต้องฟังคำชี้แจงไม่งั้นก็ไม่แฟร์กับฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับเอ้า มีโอกาสมาอัปเดตกันต่อไปนะครับ มีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกันครับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> ในของไปยุ่งอะไรเขา <laughs> โอเคนะครับบาย